โดยอานิสงส์ที่ได้จากการขอขมา ขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ คือทำให้ชีวิตของลูกเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ ช่วยล้างอาถรรพ์ลดวิบากกรรมไม่ดี จางคลายหายลงไปได้ ชีวิตโชคดีไม่ตกต่ำ เมื่อถึงคราวเคราะห์ แม้ชีวิตเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ก็จะมีผู้คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ให้แคล้วคลาดผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี หากแม้นว่าตกงานก็หางานใหม่ได้ง่ายๆ ชีวิตของลูกจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำอะไรก็ตาม ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรวดเร็ว ทั้งการงานการเงิน ดีมากยิ่งยิ่งขึ้น ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นการขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ ลูกๆทุกคนควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตของลูกมีแต่ดีกับดีนั่นเอง สอง ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร คือใครก็ตามที่เราเคยสร้างความไม่พอใจไว้ให้แก่เขา ที่เราเคยทำกรรม ก่อกรรม หรือร่วงเกินกันไว้ ไม่ว่าด้วยทางกาย วาจา หรือใจ เราเจตนาตั้งใจ หรือไม่เจตนาตั้งใจก็ตาม ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม จนทำให้เจ้ากรรมนายเวรพวกเขาเหล่านั้นเกิดความทุกข์ไม่พอใจ ขุ่นข้องเศร้าหมองใจ หรืออาฆาตเคียดแค้น โกรธเคือง ผูกพยาบาท และต้องการให้เรานั้นต้องชดใช้คืน เจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นคนด้วยกัน หรือเป็นสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์ต่างๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือสิ้นอายุขัยไปแล้วก็ได้ หรือเป็นดวงจิตวิญญาณต่างๆก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่เคย เกี่ยวพัน เกี่ยวข้อง สร้างกรรมกันมากับเรา ตั้งแต่ในอดีต โดยเจ้ากรรมนายเวรบางประเภทเป็นเหล่าทูตผีปีศาจ หรือดวงจิตวิญญาณต่างๆ ที่รอคอยตามอาฆาตเคียดแค้น ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้คอยสกัดกั้นความสุขความสำเร็จของเราทุกวิถีทาง จนกว่าเราจะชดใช้หนี้ให้กับพวกเขาเหล่านั้น จนครบทั้งหมด เขาจึงจะยินยอมปลดปล่อยเรา เขาจึงจะยอมปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระและยินยอมให้ชีวิตของเรามีความสุขได้ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนเรื่องนี้ไว้ว่า วิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนั้น คือหลังจากเราทำบุญใดๆก็ตาม ก็ขอให้เราอุทิศบุญกุศลและแผ่เมตตา ส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา ให้ได้บุญกุศลจากเราด้วยทุกครั้ง